เปอร์เซ็นต์คืออะไรและรู้ไปเพื่ออะไรนะคะ อย่างที่เราเคยเห็นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วสรุปเขาคืออะไรล่ะ จำไว้แค่นี้นะคะ เปอร์เซ็นต์คือจำนวนที่เทียบส่วนเป็นร้อยหรือร้อยละ แล้วแทนด้วยเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ค่ะ อย่างเช่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบ ที่เทียบกับส่วนเป็นร้อยนะคะ เราเขียนให้อยู่ในรูปของเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ก็เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกัน ก็คือ สี่สิบ ที่เทียบกับส่วนเป็นร้อยนะคะ พอแทนด้วยเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะได้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง และแน่นอน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออะไรคะ ก็คือ เจ็ดสิบห้า ที่เทียบส่วนเป็นร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่เทียบส่วนเป็นร้อยนั่นเองค่ะ แล้วบางทีเนี่ยเราอาจจะได้ยินที่เรียกเป็นร้อยละก็ได้นะ อย่างเช่น ร้อยละยี่สิบ ร้อยละสี่สิบ ร้อยละเจ็ดสิบห้า ร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบ แบบนี้ก็ได้นะคะ และแน่นอนค่ะว่าเต็มเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนของเขาก็จะเป็นเท่าไหร่คะ อ่า หนึ่งร้อย ที่เทียบส่วนเป็น หนึ่งร้อย นั่นเอง เต็มไหม เต็มเลยนะคะ แบบนี้ก็คือเต็มเต็มเลยนะ อ่ะโอเค รู้ละว่าเปอร์เซ็นต์คือแบบนี้ อ่ะเรารู้ไปทำไมอ่ะ ก็จะช่วยให้เราเห็นตัวเลขและจำนวนที่ชัดขึ้นนะคะ อย่างเช่น มีเงินทั้งหมด แปดร้อย บาท ใช้จ่ายไป สองร้อย บาท ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็จะดูได้ชัดมาก อ๋อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ หรือถ้าไปดูที่จำนวนเงินที่แบบเยอะมากขึ้น อ่ะ ลงทุนไป สิบ ล้านบาท ขายได้ สี่ล้านห้าแสนบาท อ่ะ ขาดทุนไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ขาดทุน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเป็นตัวที่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่า เฮ้ย ขาดทุนไปเกินครึ่งเลยนะ อ่ะ เอารู้ได้ไงว่าเกินครึ่ง เต็มเปอร์เซ็นต์เราบอกว่าคืออะไรนะ เต็มเปอร์เซ็นต์คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่า แสดงว่าครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ขาดทุนไป ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เห็นไหม อ่า ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเห็นภาพชัดขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะว่าเปอร์เซ็นต์คือจำนวนที่เทียบส่วนเป็นร้อย เพราะฉะนั้นเขามีความเกี่ยวข้องกับเศษส่วนแน่นอนค่ะ ตัวอย่างเช่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้เป็นอะไรคะ อ่า ส่วนเต็มๆเป็นร้อยนะคะ แล้วเราก็คิดแค่เท่าไหร่คะ คิดแค่ ยี่สิบ ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ คิดเป็นเศษส่วนก็คือ ส่วนของเขาเนี่ยคือเต็มเต็มร้อยนะคะ แล้วเราก็คิดแค่ แปดสิบ ค่ะ แล้วถ้า หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ อ่า ก็เหมือนกัน ส่วนเต็มๆของเขาคือเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย แล้วเราก็คิดเท่าไหร่คะเนี่ย โอ้โห คิดเยอะเลยข้อนี้ และแน่นอนค่ะ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเราคิดให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเนี่ย อ่า เราก็ต้องได้อะไรคะ ส่วนเต็มๆคือร้อย แล้วเราก็คิดได้เต็มเลยก็คือ หนึ่งร้อย เศษ หนึ่งร้อย ส่วน หนึ่งร้อย เห็นไหมคะ เขาเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ อันเนี้ยคือเต็ม ที่ที่เคยบอกไปไงคะว่าเต็มเปอร์เซ็นต์คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วถ้าเรามาสังเกตตรงนี้นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ ยี่สิบส่วนร้อย อันเนี้ยคือไม่เต็ม ดูสิ เต็มเต็มคือร้อย คิดแค่ยี่สิบเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่เต็มเหมือนกันค่ะ แค่เกือบเกือบ ดูสิคะ ส่วนเต็มทั้งหมดเนี่ยคือร้อยนะคะ แล้วคิดแค่เท่าไหร่คะเนี่ย คิดแค่แปดสิบนะคะ ขาดอีกตั้งยี่สิบถึงจะเต็มร้อยนะ แล้ว ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ อันนี้คือเต็มจนล้นเลยนะคะ ล้นเลยค่ะ เต็มเต็มทั้งหมดของเขาคือร้อยใช่ไหม แต่เราคิดเนี่ยตั้งร้อยสามสิบเนี่ย เกินมาตั้งสามสิบ อ่า มาถึงพระเอกของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเต็มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอคำว่าเต็ม รู้ไปเลยว่าคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และแน่นอนว่าถ้าเราไปเจอคำว่าครึ่ง รู้ไปเลยว่าเขาคือเท่าไหร่คะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ครึ่งหนึ่งไง อ่า หรือถ้าจะเขียนเป็นเศษส่วนให้ชัดเจนก็คืออะไรเอ่ย เศษห้าสิบส่วนร้อย ถ้าเราเข้าใจอะไรแบบนี้เนี่ย ดี้บอกเลยนะว่า จะช่วยให้เราคิดคำนวณได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น ง่ายขึ้นเร็วขึ้นยังไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสักตัวอย่างสองตัวอย่าง กระติกน้ำนี้มีน้ำอยู่ครึ่งกระติกนะคะ ถามว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้กี่เปอร์เซ็นต์คะเนี่ย คิดได้กี่เปอร์เซ็นต์ บางคนบอกว่า เฮ้ย เขาไม่ได้บอกตัวเลขอะไรมาเลย จะรู้เหรอว่ากี่เปอร์เซ็นต์ จำได้ไหมคะ ที่ดีบอกว่าเต็มเปอร์เซ็นต์คือร้อย เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของเขาคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนกระติกน้ำเนี้ยมีครึ่งกระติก ตอบได้เลยค่ะ ว่าคิดเป็นน้ำเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ง่ายแบบนี้เหรอ ง่ายแบบนี้เลยค่ะ และแน่นอนว่าถ้าเราไปเจอตัวเลข หลายคนจะแบบว่า เฮ้ย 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 ฉันเคยเรียนมา ก็ สองร้อย ส่วนด้วย สี่ร้อย ใช่ไหม แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คำตอบก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง ใช่ แต่อย่างที่ดี้บอกว่า ถ้าเราจำตรงนี้ได้นะ รู้ concept ตรงนี้นะ เราไม่ต้องคำนวณอะไรแบบนี้เลย ไม่ต้องคำนวณให้เสียเวลาเลย เราตอบได้เลยค่ะ มีน้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าว รู้ได้ไง ดูแค่ตัวเลขนะคะ กระติกนี้บรรจุได้ทั้งหมด สี่ร้อย มิลลิลิตร แต่มีน้ำในกระติกเพียง สองร้อย มิลลิลิตร เห็นไหมว่าน้ำ สองร้อย มิลลิลิตรเนี่ย เป็นครึ่งหนึ่งของ สี่ร้อย มิลลิลิตร สองร้อย เป็นครึ่งหนึ่งของ สี่ร้อย อย่างที่ได้บอก ครึ่งคืออะไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือตัวอย่างนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองพัน บาท เป็นเงินกี่บาท อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราจำ concept นี้ได้นะคะ เราไม่ต้องคิดคำนวณให้เยอะแยะเลย เราตอบไปเลยค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ เฮ้ย ตอบเลยเหรอ ตอบเลยค่ะ อ่ะ รู้ได้ไงว่า หนึ่งพัน บาท ก็คล้ายๆกับตัวอย่างก่อนหน้านี้เลยนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือครึ่งหนึ่งใช่ไหม อ่ะ เพราะเต็มเปอร์เซ็นต์คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่ง คิดเทียบกับ สองพัน เนี่ยคืออะไรคะ อ่า คือ หนึ่งพัน ความหมายของเขาคือครึ่งหนึ่งของ สองพัน บาทคืออะไร คำตอบก็คือ หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ค่ะ มีเงินเดือนเนี่ย หนึ่งหมื่น บาท ได้เงินเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ บางคนอาจจะแบบไปคิดไปคำนวณเยอะแยะเลยนะ แต่ถ้าเราจำ concept ตรงนี้ได้นะคะ เราตอบไปเลยค่ะ สองหมื่น บาท เฮ้ย ไม่ต้องคิดคำนวณอะไรเลยเหรอ คิด แต่คิดแป๊บเดียว อ่ะ คิดยังไงอ่ะ ก็เราบอกว่าเต็มเต็มเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ และในตัวอย่างเนี้ยบอกมาว่าได้เงินเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมี หนึ่งหมื่น บาท ถ้าได้เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เชื่อเหอะเงินที่เพิ่มมามันไม่ถึงหมื่นหรอก ไม่ถึง ห้าพัน ด้วยซ้ำ แต่พอบอกว่าเพิ่มมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือได้เพิ่มมาอีกเท่าตัวเลย คือเพิ่มมาหมื่นหนึ่ง ก็จะได้ว่าเรามีเงินทั้งหมดเนี่ย สองหมื่น นะคะ ต่อไปเป็นการคิดจำนวนให้อยู่ในรูปของเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีตัวอย่างของกระติกน้ำที่ดูและตอบได้เลยใช่ไหมคะ อย่างเช่นกระติกแรกมีน้ำแค่ครึ่งกระติกเนี่ย คิดเป็นมีน้ำกี่เปอร์เซ็นต์คะเนี่ย ใช่ค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีน้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะเราบอกว่าเต็มเปอร์เซ็นต์คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ และแน่นอนกระติกที่สองเนี่ยบรรจุน้ำมาเต็มกระติกขนาดนี้เนี่ยมีน้ำทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะเต็มเปอร์เซ็นต์คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างแบบนี้ดูง่ายละ แทบไม่ต้องคิดวิธีการซับซ้อนอะไรเลยนะคะ แล้วถ้าโจทย์มันไม่ได้ง่ายแบบนี้แล้วล่ะ อย่างเช่น ตัวอย่างนี้นะคะ บรรจุน้ำได้ทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ แต่น้ำเนี่ยบรรจุมาแค่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรเอง แล้วแบบนี้เราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงคะเนี่ย แต่รู้แน่นอนว่าไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แล้วรู้ได้ยังไงอะว่าไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราบอกว่าอะไรนะ เต็มเปอร์เซ็นต์คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูที่กระติกน้ำนะคะ กระติกน้ำตรงนี้ของเราเนี่ยบรรจุได้ทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อย มิลลิลิตร แต่เราบรรจุมาแค่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ที่ถามว่าถ้าครึ่งกระติกเนี่ยจะเป็นกี่มิลลิลิตรคะ ครึ่งกระติกอยู่ตรงนี้ ถ้าบรรจุได้ทั้งหมด สี่ร้อย มิลลิลิตร ครึ่งกระติกก็ต้องเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น สองร้อย มิลลิลิตรค่ะ แล้วที่ถามหน่อยว่าน้ำที่มีแค่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรเนี่ยถึงครึ่งกระติกไหม ไม่ถึงครึ่งกระติกนะคะ เหมือนกันเต็มเปอร์เซ็นต์คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ครึ่งของเขาคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แน่นอนน้ำไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ อันเนี้ยคือเราดูแล้วเราต้องรู้คำตอบในใจคร่าวๆเลยนะว่าไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน มาเดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณกันเลยค่ะ วิธีการคิดนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ เราจะคิดเปอร์เซ็นต์ของน้ำใช่ไหมคะ เราก็มาดูน้ำเทียบกับทั้งหมดได้เลยค่ะ ทั้งหมดบรรจุได้ สี่ร้อย มิลลิลิตรใช่ไหมคะ แล้วมีน้ำเท่าไหร่คะเนี่ย มีน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ เขียนลงไปเลยมีน้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ตอนนี้เราได้แล้วว่าไอ้กระติกเนี้ย จากทั้งหมดที่บรรจุได้ สี่ร้อยมิลลิลิตรเนี่ย มีน้ำมาเพียงแค่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรเท่านั้นนะคะ ใครจะเขียนหน่วยลงไปก็ได้นะไม่ผิด มิลลิลิตร มิลลิลิตร เพราะว่าสุดท้ายเขาก็สามารถตัดกันได้อยู่ดีนะคะ แล้วเรากำลังจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ก็ คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ เครื่องหมายนะคะ อย่าลืม ถ้าอยากเข้าใจเรื่องเปอร์เซ็นต์มากขึ้น อย่าลืมเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สอง แปด เหลือเศษสอง สี่อะไรได้ยี่สิบ สี่ ห้าเป็นยี่สิบ ตอบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า มิลลิลิตรได้ไหมคะ บางคนบอกว่าได้ เพราะว่ามันก็มีหน่วยเป็นมิลลิลิตรอยู่นี่ไง ก็ตอบ ยี่สิบห้า มิลลิลิตรไปเลย ตอนนี้เรากำลังคิดน้ำเนี่ย เทียบกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ เรากำลังคิดให้เป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหน่วยจะเป็นมิลลิลิตรไม่ได้ หน่วยต้องเป็นอะไร หน่วยต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ เออ จะมาคิดให้เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วไปตอบมิลลิลิตรได้ยังไงนะคะ เราก็ได้แล้วว่าเรามีน้ำเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ อย่างที่ที่เคยบอกว่าเวลาที่เห็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้จินตนาการด้วย สมมุติว่าเราไม่ดูกระติกน้ำตรงนี้นะคะ เราไม่ต้องดู เรามาดูแค่มีน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราต้องรู้เลยว่ามีไม่ถึงครึ่งกระติก เพราะเต็มเปอร์เซ็นต์คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครึ่งของเขาก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วของเราเนี่ยมีแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีไม่ถึงครึ่งแน่นอน อ่า ทีเนี้ยเราลองมาดูซิ มีไม่ถึงครึ่งจริงไหม จริง ถ้าเราไม่ถามว่ามีน้ำกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ถ้าเราถามว่า ใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ วิธีการคิดก็ไม่ยากนะคะ ก่อนหน้านี้เราบอกว่าเรามีน้ำเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรารู้ได้เลยว่าใช้ไปเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ้าว คิดยังไงอ่ะ ก็เราบอกว่าเต็มเปอร์เซ็นต์คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ใช้ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย อ่า เหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ถ้าเราไม่ได้คิดตรงนี้มาก่อน เราก็สามารถดูตรงนี้ได้เลย นะคะ ดูยังไง อ่า ดูนะ เราบอกว่าน้ำของเราเนี่ยเหลือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร มีแค่นี้ นั่นหมายความว่าไอ้ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยลดลงไปเท่าไหร่ จะรู้ไหมก็เขาไม่ได้บอกมา อ่า เราก็ต้องรู้ก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยมี สี่ร้อย มิลลิลิตร ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเหลือแค่ ร้อย มิลลิลิตร เนี่ย ไอ้ส่วนที่ใช้ไปก็ต้องใช้ไปเท่าไหร่คะ ใช้ไป สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แล้วเราก็มาคิดเลยค่ะ คิดคล้ายๆกันกับส่วนที่เราหาจำนวนน้ำเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เลยนะคะ จากทั้งหมดคือ สี่ร้อย มิลลิลิตร นะคะ ใช้ไป สามร้อย มิลลิลิตร อ่า เรามาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม คูณด้วยอะไรนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมเครื่องหมายนะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะเนี่ย ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด เหลือสอง สี่ ห้า ยี่สิบ ตอบเลยค่ะ ใช้ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่มิลลิลิตรนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ต้องตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ เห็นไหม ไม่ว่าเราจะคิดวิธีไหนเนี่ยคำตอบก็ได้เหมือนกันนะคะ หรืออย่างตัวอย่างตัวเลขง่ายๆนี้นะคะ เศษสิบสองส่วนสิบ ถ้าให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ล่ะ ก็ไม่ยากค่ะ คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ได้กี่เปอร์เซ็นต์คะ คำตอบในใจเราต้องมีอยู่แล้วว่าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เห็นไหมคะ ส่วนเป็นสิบ แต่คิดตั้งสิบสองเนี่ย เกินมาตั้งสอง มันล้นน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ เพราะเต็มเปอร์เซ็นต์คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไหนลองมาคิดดูสิ ศูนย์ตัดศูนย์ สิบสองคูณสิบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีโจทย์ให้สักหน่อยนะคะ มีขนมเหลือ หกสิบ ชิ้นจากทั้งหมด แปดสิบ ชิ้น นี่ถามว่าส่วนที่กินไปเนี่ย คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ คิดส่วนที่กินนะคะ ส่วนที่กินนะ โอเคไหม ก่อนหน้านี้นะคะ เราพูดถึงการคิดจำนวนเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ และนี่ก็ได้บอกวิธีการคิดและเทคนิคการมองแล้วตอบไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย เราจะมาคิดวิธีการคิดเปอร์เซ็นต์เป็นจำนวนค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่ากระติกน้ำเนี้ยบรรจุได้ทั้งหมด สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ แต่ส่วนที่มีน้ำเนี่ยมีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะคิดเปอร์เซ็นต์มาเป็นจำนวนแบบเนี้ย เนี่ยหน่วยเป็นมิลลิลิตรแบบเนี้ย เราจะคิดยังไง วิธีการคิดก็ไม่ยากนะคะ คล้ายๆกันกับคิดจำนวนเป็นเปอร์เซ็นต์เลย แต่ที่จะบอกว่าตัวอย่างเนี้ย มองแล้วตอบเลยค่ะ มีน้ำสองร้อยมิลลิลิตรค่ะ เฮ้ย ตอบอีกแล้ว เพราะไปดูตัวอย่างก่อนหน้านี้มาหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ค่ะ แต่วิธีการคิดอย่างที่ที่บอกว่า เต็มเปอร์เซ็นต์คือเท่าไหร่คะ เต็มเปอร์เซ็นต์คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาบอกมาเนี่ยมีน้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีน้ำครึ่งหนึ่งถูกไหม มีน้ำครึ่งกระติก แล้วครึ่งหนึ่งของ สี่ร้อย มิลลิลิตรเนี่ยคือเท่าไหร่คะ อ่า ก็คือ สองร้อย มิลลิลิตรไง อันนี้คือตัวอย่างของกรณีที่มองแล้วตอบได้เลย หรือถ้าเขาบอกว่ามีน้ำทั้งหมดเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็ต้องตอบได้เหมือนกันว่ามีน้ำ สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ แล้วถ้าเราไปเจอโจทย์แบบนี้ล่ะ บรรจุน้ำได้ทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อย มิลลิลิตร เหมือนกับข้างบนเลย แต่น้ำเนี่ย บรรจุมาตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง ทุกคนต้องมีคำตอบในใจคร่าวๆแล้วว่า น้ำที่มีเนี่ยเกิน สองร้อย มิลลิลิตร แน่นอน วิธีคิดก็ไม่ยากนะคะ เต็มๆทั้งหมดของเขาเนี่ยคือ สี่ร้อย มิลลิลิตร ใช่ไหม เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งคือ สองร้อย แต่เราบอกว่าน้ำเนี่ยมี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไอ้เจ้า สองร้อย มิลลิลิตร เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์คะ ครึ่งตรงนี้กี่เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราบอกว่าเรามีน้ำตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งไหม เกินครึ่ง แน่นอนเกิน สองร้อย มิลลิลิตร แน่นอนค่ะ อ่ะมา เดี๋ยวเรามาเริ่มคิดกันเลย เรากำลังจะนำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาคิดเทียบกับปริมาณทั้งหมดใช่ไหมคะ ก็คิดเลยค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่ร้อย มิลลิลิตร นะคะ ก็คือคูณ สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ อย่าลืมใส่หน่วยด้วยนะคะ ใส่หน่วยด้วยนะ ทีนี้หลายคนบอกว่า เฮ้ย มันจะคูณยังไงวะเนี่ย จำได้ไหมที่ดีบอกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้แบบนี้เลย อ่ะ เรามาเขียน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนกัน เต็มๆของเขาคือส่วนร้อยถูกไหมคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็คิดแค่ เจ็ดสิบห้า คูณกับอะไรคะ คูณกับ สี่ร้อย มิลลิลิตร ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ คำตอบคือ มีน้ำ สามร้อย สามร้อยอะไร สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า หลายคนบอกว่า อ่ะ ก็มีเปอร์เซ็นต์ มีเปอร์เซ็นต์มาเกี่ยวข้อง ตอบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะเลย เราบอกว่ามีน้ำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จำได้ไหมที่ดีบอกว่าให้เขียนหน่วยลงไปเสมอ เรากำลังคิดเปอร์เซ็นต์เนี่ย ให้อยู่ในรูปของอะไรคะ จำนวน ซึ่งมีหน่วยเป็นมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไม่ใช่ค่ะ เราต้องตอบ สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ น้ำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราคือ สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แล้วถ้าที่ถามว่าส่วนที่ใช้ไปเนี่ยใช้ไปกี่มิลลิลิตร ก็ไม่ยาก ก่อนหน้านี้เราหาได้ว่าเราเหลือ สามร้อย มิลลิลิตร ใช่ไหมคะ เราอยากรู้ว่าไอ้ส่วนที่ใช้ไปใช้ไปเท่าไหร่ เราก็ไปลบออกจาก สี่ร้อย มิลลิลิตร เราก็ตอบได้เลยว่า หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่ได้คิดตรงนี้มาก่อน เราจะคิดยังไง อ่ะ ทุกคนมาดูตรงโจทย์นะคะ เราบอกว่าเราเนี่ยมีน้ำเนี่ยคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม นั่นแปลว่าไอ้ส่วนตรงเนี้ย ส่วนที่ใช้ไปตรงเนี้ย เราใช้ไปเท่าไหร่คะ ใช้ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเราก็จะนำน้ำที่ใช้ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มาคิดเป็นจำนวนที่มีหน่วยเป็นมิลลิลิตรใช่ไหมคะ แล้วก็คิดแบบก่อนหน้านี้เลย เต็มทั้งหมดเท่าไหร่นะ สี่ร้อย มิลลิลิตร ใช่ไหมคะ อ่ะ คิดออกมาเลยค่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เต็มเต็มคือ หนึ่งร้อย คิดแค่ ยี่สิบห้า คูณกับ สี่ร้อย มิลลิลิตร ตอบเท่าไหร่คะ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ ตอบใช้น้ำไป หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ อ่า วิธีคิดก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทวนความเข้าใจนะคะ มีเสื้อในสต็อกทั้งหมดเนี่ย ห้าพัน ตัวนะคะ ขายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะคะ ถามว่าเหลือเสื้อในสต็อกกี่ตัว ถามส่วนที่เหลือนะคะ ส่วนที่เหลือนะ บางคนอาจจะแบบเอาเปอร์เซ็นต์เหลือมาคิดก็ได้ อะ ถ้าขายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเหลือก็คือเท่าไหร่คะ เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วนำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาคิดเป็นจำนวนเสื้อที่เหลือได้ไหม ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย แล้วแต่วิธีคิดเลย จะคิดโทษกับตัวเองหรือว่าจะลองตอบในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวดีมาช่วยดูเนาะ